แอฟตอบชัดความสัมพันธ์หมวดอ๋อคืออะไร มีลุ้นรีเทิร์นไหม แม้ว่าจะเลิกรากันไปนานกว่า 10 ปี แต่ยังคงไว้มิตรภาพดีๆ และความหวังดีให้กันเสมอ สำหรับความสัมพันธ์ของแอฟทักษอรและอดีตหวานใจหมวดอ๋อ ที่ก่อนหน้านี้ช่วงคริสต์มาสก็มีภาพที่ทั้งคู่ไปร่วมฉลองด้วยกันกับครอบครัว จนเกิดกระแสจิ้น แชร์สนั่นอยากเห็นทั้งสองลมพัดหวนกันอีกครั้ง ล่าสุดแอฟทักษอรก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า เป็นพี่น้องกันค่ะ ตั้งนานแล้วค่ะ พี่อ๋อน่าจะเป็นพี่ที่รู้จักและดูแลกันมา 10-20 ปีแล้ว เอาเป็นว่าตั้งแต่แอฟเด็กๆค่ะ จนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะ ที่ยังรักและยังดูแลกันอยู่ รวมถึงตอนนี้มาดูแลรุ่นหลานแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่อ๋ออยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณผ่านสื่อไปด้วยอีกทีนึง คือทั้งพี่อ๋อและครอบครัวก็น่ารักมากๆ ใจดีกับแอฟมาตลอด ดูแลกันหมดเลย รวมไปถึงพี่น้องพี่อ๋อก็ดูแลมาถึงปีใหม่ด้วยค่ะ ตรงนี้เราเลยรู้สึกว่าโชคดีจังเลย ที่เราได้มีพี่ชายที่แสนดี แล้วคือทั้งครอบครัวเลย เอางี้ดีกว่าค่ะ รู้สึกโชคดี เขาก็ห่วงค่ะ เอาตรงๆ ตอนนี้ก็หลายๆอย่าง คือคุณพ่อแอฟไม่สบายด้วย ก็มีหลายๆส่วนที่พี่อ๋อช่วยดูแลแอฟตรงนี้ เพราะตอนนี้แอฟก็อาจจะไม่มีที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะ ถามว่าไม่ต้องลุ้นใช่ไหม ไม่ต้องค่ะ ใครดูอยู่ก็ไม่รู้จะกล้าเข้าด่านหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ